หัวข้อนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของการผ่อนชำระค่างวดสำหรับรถยนต์ในแต่ละเดือน ลองมาดูเงื่อนไขแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะครับเริ่มต้นที่ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นราคารถยนต์ถัดมาอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเงินดาวน์ เงินดาวน์นั้นก็แล้วแต่นะครับว่าจะกำหนดมาเป็น 20% 25% นะครับหรือว่า 10% แล้วแต่ในที่นี้จะกำหนดให้เท่ากับ 20% ดังนั้นเราก็จะเอาค่าด้านบนนะครับก็คือค่ารถยนต์คูณกับ 0.2 นะครับ 0.2 มาจาก 20% ก็จะเท่ากับ 178,000 บาทนะครับอันนี้เป็นเงินดาวน์ที่เราต้องจ่ายแล้วก็ มาหาเงินเช่าซื้อนะครับก็จะเอาเงินที่เป็นราคาเต็มลบกับเงินดาวน์นั่นแหละครับเงินที่เหลือก็จะเป็นเงินเช่าซื้อ จากนั้นสิ่งที่สำคัญครับอัตราดอกเบี้ยต่อปี 3.25 นะครับต่อปีแล้วก็ระยะเวลาเท่ากับ 6 ปี แล้วก็มาหาดอกเบี้ยทั้งหมดเลยครับว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ดอกเบี้ยทั้งหมดก็ต้องเอาเงินที่ค้างไว้ก็คือเงินเช่าซื้อนะครับ มาคูณกับอัตราดอกเบี้ยต่อปีก็คือ 3.25 นะครับ ทำให้เป็นเดือนนะครับก็คือหาร 12 และระยะเวลานะครับทำให้เป็นเดือนก็ต้องคูณ 12 ซึ่งจะตัดกันไปนะครับดังนั้นก็เอา 3 ตัวนี้มาคูณกันได้เลยจะกลายเป็นดอกเบี้ยทั้งหมด และสุดท้ายครับจำนวนเงินที่ต้องชำระต่องวดนะครับ เราก็จะเอา B5 มาบวก B8 ณที่นี้นะครับก็คือเงินเช่าซื้อครับ บวก B8 ก็จะกลายเป็นเงินก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็หารด้วยนะครับส่วนของระยะเวลา นะครับ6ก็คูณด้วย12ก็หารเข้าไปนะครับก็จะได้ราคาตรงนี้ขึ้นมานะครับลองมาดูวิธีการนะครับ เริ่มต้นที่ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันฟิกเป็น 20% อยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่ 0.2 คูณกับค่า B12 ตรงนี้ไปนะครับได้ตรงนี้ออกมา มาถึงที่เงินเช่าซื้อกันบ้างนะครับเงินเช่าซื้อนั้นผมจะพิมพ์เท่ากับลงไปนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับราคารถยนต์ตั้งต้นตรงนี้ ลบกับเงินดาวน์แล้วก็ enter นะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ดอกเบี้ยทั้งหมดครับ พิมพ์เท่ากับลงไปนะครับก็เอาเงินเช่าซื้อครับ คูณกับดอกเบี้ย แล้วก็คูณกับระยะเวลาแล้วก็ enter นะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายจำนวนเงินที่ต้องชำระต่อเดือนนะครับ ก็เอาตรงนี้นะครับ เอาเงินที่เหลือมาบวกกันนะครับก็คือเงินเช่าซื้อที่เหลือแล้วก็ ตัวของดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็หารด้วยส่วนของระยะเวลานะครับก็คือ6ปี ทำเป็นเดือนนะครับก็คูณ12แล้วก็วงเล็บปิด นะครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถหาเงินที่ต้องชำระต่องวดและก็ดอกเบี้ยทั้งหมดได้ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ในส่วนของฟังก์ชันนะครับเราใช้การบวกการคูณการลบตามธรรมดานี่เลยก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับท่านที่จะผ่อนรถนะครับ